ค่ะ แล้วตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับครูเชอรี่ DigitalConfidence ช่วยผู้หญิงสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สร้างรายได้จากอาชีพที่คุณรักนะคะทุกคนก็อยู่กับครูเชอรี่นะคะ On the top เรามาทำคลิปนี้นะคะ ในขณะที่กำลัง ขึ้นกระเช้าไปเล่น The Luge นะ จะพูดถึงเรื่องแนวโน้มของการจูงใจนะคะ หลายๆคน กลัวหรือ ไม่กล้าที่จะขาย ทีนี้อยากให้ลองคิดถึงว่าในการที่ เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวัน เราก็ต้องใช้แนวโน้มหรือจูงใจคนรอบตัว ยกตัวอย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างเช่น ลูกสาวของครูเชอรี่ มาเซนโตซากันใช่ไหมคะ อยากจะไปเล่น Universal ก็พยายามโน้มน้าวว่าไปเล่น Universal กันดีกว่านะคะ โดยรู้ว่าครูเชอรี่ไม่ชอบไม่อยากไปเพราะว่าเครื่องเล่นมันบางบางเครื่องเนี่ยมันทำให้ครูเชอรี่จะอ้วกนะคะเลยบอกว่า ไม่คุ้มถ้าครูเชอรี่จะไป ดังนั้น ลูกสาวก็โน้มน้าวโดยการบอกว่า ถ้าเกิดว่าครูเชอรี่ให้เขาไปกับคุณพ่อ แล้วครูเชอรี่ไปทำสปาดีไหมอ่าเห็นไหมครูเชอรี่ก็บอกว่าเออจริงๆก็ดีนะเป็นความคิดที่ดี แต่ในเมื่อเรามา holiday แล้วเราทำกิจกรรมร่วมกันในช่วง holiday มันจะ มีประโยชน์มากกว่าเพราะทุกคนได้มาสนุกด้วยกัน ตอนนี้ก็เลยมาทำ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เลยมาเล่น The Luge ด้วยกันอ่าเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ก็เลยจะบอกทุกๆคนว่า เราทุกคนโน้มน้าว หรือจูงใจผู้อื่นอยู่ใน ทุกเวลา ดังนั้นไม่ต้องกลัวที่จะใช้วิธีการโน้มน้าวในการขาย อย่างครูเชอรี่ทำคอร์สออนไลน์ ถ้าครูเชอรี่ไม่โน้มน้าวนักเรียนนะคะ ด้วยการบอกว่ามาเรียนกับครูเชอรี่ดียังไง ได้ประโยชน์ยังไง เพราะครูเชอรี่เรียนมากับแต่ละคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำออนไลน์ ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี ชอนบูรณหิรัน หรือคนดังระดับประเทศอย่างเช่น เปงจุน ริชมอนดิน โทนี่โรบิน ดินเกซิโอ ซิกซิกล่า นะคะ หรือแกรี่วี เพราะฉะนั้นมาเรียนรู้กับครูเชอรี่ถือว่า shortcut แล้วก็ประหยัดเวลานะคะ shortcut ในเรื่องเวลาประหยัดเวลาประหยัดเงินครูเชอรี่ก็ต้องโน้มน้าวแล้วก็บอกประโยชน์ให้นักเรียน นอกจากนี้ยังต้องให้โบนัสนะคะ นั่นคือวิธีการโน้มน้าว ดังนั้นถ้าเราจะขายสินค้าหรือบริการหรือทำอะไร ก็อย่ากลัวที่จะโน้มน้าวหรือจูงใจทุกคนนะคะ ค่ะแล้วก่อนจากกันนะคะ ขอฝากคอร์ส ห้า ทักษะสร้างรายได้ในยุค New Normal ซึ่งไม่ใช่แค่เรียนรู้กับครูเชอรี่คนเดียวนะคะ จะได้เรียนรู้กับ ห้า วิทยากร ห้า โค้ชด้วยกันนะคะ มาเรียนรู้ในเรื่องของทักษะการปรับ mindset ทักษะการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ทักษะการเล่าเรื่องโดยใช้ story นะคะ นอกจากนี้ยังมีทักษะออนไลน์แพลตฟอร์ม รวมไปถึงทักษะการใช้ Business Model นะคะ พลาดไม่ได้นะคะ ราคาสุดคุ้ม รีบสมัครลงทะเบียนกันเข้ามาเรียนรู้สดในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ